สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำ ตำทะเลเดือด เบิ่งใหม่ <laughs> มีปลาหมึก หมึกหอม หมึกอิหยังก่อ หมึกกล้วยพี่น้องจ้า แล้วก็กุ้งสะดุ้ง ก่อนที่เฮาสิไปแซ่บไปนัวพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องเนาะจ้า พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะใส่ครีมคือแอ๋วใส่ ครีม สบู่ เซรั่ม เซตนี้ 420 บาท รวมส่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเซตน้อยก็จะเป็นครีมกับสบู่ตัวนี้ เซตนี้ 270 ส่วนเซตใหญ่ 420 พี่น้องสนใจให้พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เด้อ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งทางเฟซบุ๊กพี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องที่เบิ่งทางยูทูบให้คลิกลิงก์ที่แอ๋ววางไว้ใต้คลิปเนาะพี่น้อง มันถึงจะเด้งเข้าไปในข้อความ กินเลย ปลาหมึกก็เหนียว เตะเข้ากรงแล้ว ลืมหยิบทิชชู่มา บรรยากาศหน้าเถียงนา พี่น้องว่ากักตัวแล้วก็ได้ไปอยู่บ้านดอกว่าซั่น กักตัวแล้วก็นอนนาคือเก่าล่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่นามันดี ยามมื้อแลงก็ได้ยินเสียงอันกบเสียงเขียด ยามมื้อเช้าไก่ก็ขัน ปลุกตั้งแต่เช้าๆ หนวดหมึก หนวดใหญ่ๆ ไม่มี ลืมหยิบทิชชู่มาพี่น้อง หวดข้างไปละ บักนาว ส้มโพดโพ ปลาหมึกแบบนี้ก็หยาบอยู่พี่น้อง ถ้าผู้แข้วบ่ดีแน่นะ ปลาหมึกที่แซ่บกว่าหมู่แอ๋วว่ามันเป็นปลาหมึกอัน หนวดปลาหมึกกระดองพี่น้อง กรอบกรอบ บ่หยาบ แต่ว่ามันหาซื้อบ่ได้ แม่เพิ่นซื้ออันนี้มาให้ เมื่อวานแม่เพิ่นกันหาซื้ออึ่ง ต้มอึ่งมาให้ ว่าลูกจะกินบ่ฮะ แม่ย่า น่ารักปะ โอ้ แมงวี ตำบักพริกแห้งพี่น้อง ไม่เผ็ด แมงวี ล้างมือกันนะปัด สิเผลอมาซุยตายเจ้าของ ขนาดแลงดอกก็ยังหลาย แบบ ทานยังแบบชิลแฮง <laughs> จวดจัด
มืดแล้ว
ฮะ มืดแล้ว มันก็ค่ำแล้วเนาะ หนาบ่พี่น้อง พี่ม่อนเพิ่นเอาหญ้าอันหน่อไม้ฝรั่ง เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บแนวนี้ แก พอแล้วพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ก็พาพี่น้องมากินตำกุ้งกับปลาหมึก เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง แบตแอ๋วสิเบิดบ่แม่นหยัง มันกระพริบกระพริบแล้วนี่ ย้านเว้าบ่จบคลิปเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋า โอ้ย บ่ได้ล่ำลากันดีเลย สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ ทันบ่น้อแบต ลืมสาด ลืมสาด ขอโทษหลายๆ พี่น้อง